ผมว่าจะเอาของเล่นไปทำสีอยู่ว่ะไม่รู้จะไปที่ไหนพอดีเห็นมันมี Facebook อ่ะคุณเคยเล่นไอ้พวก WarHamer อะไรวะ
ไม่รู้จัก
ไอ้ที่มันเป็นเหมือนถาดจำลองใช่ป่ะคล้ายๆหมากรุกอ่ะแต่เป็นกระดานแบบสมจริงหน่อยเป็นจำลองหน่อย
เหรอ เอออยากดูอ่ะ
มันมีไอ้เพจ Legendary Wargam อ่ะแถวซอยกันตนา
เขารับทำสีด้วยเหรอ
แล้วทำสีด้วยเหมือนจะมีเป็น painter อ่ะคนนึงอ่ะ
อ๋อ
เก่งมากเลย
เราจะไปไงอ่ะรถก็ไม่มี
ผมดูแล้วเนี่ย map แม่งไกลอยู่เหมือนกันนะเว้ย
เดินก็เดินไป
มันไกลอยู่อ่ะไม่น่าจะถึงง่ายๆวันนี้หรือว่าจะไปวันอื่นดีวะไปวันอื่นไหม
เออ วันนี้แหละเราคิดวันนี้ก็ไปวันนี้เลย
ไม่ผมว่าจริงๆไปวันอื่นก็ได้นะแม่งไกลเกินไม่ใช่หรอก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ชื่ออะไรนะ
Legendary Wargame
ชัดเลยไม่ผิดสักตัวอักษรนี่ไงอยู่นี่
ฮะ ถึงแล้วนะฮะ Legendary Wargame ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยสถานที่ตั้งอยู่ที่ซอยกันตนานะครับหรือเรียกว่าซอยวัดไผ่เหลืองใครที่อยู่โซนบางบัวทองเซ็นทรัลเวสเกตเนี่ยแป๊บเดียวมาถึงเลยผมจะพาไปดูข้างในว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ที่หลักๆเลยคือเรามาหาช่าง
อ่าโอเค ใช่
paint สีเก่งมากคนนี้
อ๋อคือคุณจะเอามาทำสี
ที่สำคัญนะช่างทำสีที่เนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอน
ทำไมเขามีสองตูดหรือยังไง
บ้าเหรอ
อ๋อเหรอ
คือเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงปกติช่างทำสีจะมีแต่ผู้ชายแต่ เลวมากเลวมากเลวเลวเลวตั้งสติตั้งสติที่ผมอยากให้มาทำสีเพราะอะไรวะเป็นผู้หญิงอะมือนิ่งเขาจะน่ารักแค่ไหนตามมา
ฮะ
นี่เข้ามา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 
แล้วทำไมเราเข้ามาเงียบจัง
เข้ามาเงียบจังเงียบจังตอนนี้เขายังไม่รู้ว่าเรามานะฮะนี่คือถ่ายตรง
นี่คือไม่รู้เลย
นี่คือยังไม่รู้ว่าเรามาอยู่ทำงานอยู่ไม่เห็นว่าอ้าวสวัสดีครับ
เราไม่
สวัสดี
สวัสดีครับคุณฝนสวัสดีครับผมถึงขนาดเราสวัสดีแล้วเขายังไม่รู้ตัวว่าเรามา
ใช่
อุ้ยงานเต็มโต๊ะเลยอ่ะดูดิ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะฝนค่ะทิตินันคนส่วนใหญ่ก็รู้จักในนาม painter paint ทำสี
เฮ้ยทำไมเรียก painter อ่ะ
พู่กัน
ใช้พู่กัน
ส่วนใหญ่ค่ะ
เฮ้ยโหดมากเลย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ส่วนมากเขาใช้ airbrush นะคน
ก็มี airbrush นิดหน่อย
แล้วมาดูผลงานหน่อยครับตอนนี้อาทำอะไรอยู่อ่ะ
งานลูกค้าค่ะ อันนี้
นี่คือ paint มือเองเลยเหรอ
paint มือค่ะ
เออละเอียดจริงอ่ะนี่ทำสีนี่มือหมดเลยอ่ะไม่มี airbrush เลยเหรอ
ไม่มีค่ะ
ตอนนี้ที่ทำหลักๆเลยจะเป็น WarHamer ใช่ไหมครับ
ทำสีเรซินด้วยค่ะก็แล้วแต่ลูกค้าจ้างค่ะ
อ๋อเรซินเหรอ มีตัวไหนบ้างอ่ะดูไหนบ้าง
ก็มี Guyver ค่ะ
ขี้เกียจไปนะฮะไปไม่ถึง
ไกเวอร์
แล้วมันกะโอ้แล้วนี่มีเลือดหยดด้วย
กำลัง มีเลือดอยู่
อันนี้คือมี
อย่างโหด
paint มือเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ครับงานนี้
paint มือทั้งหมดเลยค่ะมีแค่รองพื้นที่ใช้สเปรย์พ่นรองพื้นเอา
ทั้งหมดเลยเหรอ
อ๋อ
ที่เหลือเป็นมือหมดเลย
อ๋อเป็นมือหมดเลย
ใช่แล้วค่ะ
ตัวนี้คือโหดไม่แพ้กัน
โอเค
คือเป็นงานคือเป็นโลแกนอะโลแกน Wolverine เห็นว่ายืนเป็นปีแล้วด้วยคือ balance ดีมาก
ใช่แล้วค่ะ
งานหนึ่งนี่ต้องใช้เวลานะ
คือตัวหนึ่งอะอย่างไกเวอร์อย่างเงี้ยทำใช้เวลาทำนานนะครับ
3 วัน
3 วันจากสีดิบๆที่ไม่มีอะไรเลยที่เหมือนในตัวนั้นใช่ไหมที่ให้ดู
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ทำอย่างเดียวไม่ได้นอนเลย
ใช่ค่ะ อันนี้คือแบบจริงจังมาก
โอ้
ใช้เวลาทำต่อวันเนี่ยประมาณ 20 ชั่วโมง
20 ชั่วโมง
คือ
ต่อวัน
3 วันโอ้โห
ก็นอนวันหนึ่ง 4 ชั่วโมง แล้วก็มันรู้สึกคาใจ
วันวันไม่คิดจะทำอะไรเลยนอกจากว่า
ทำอยาก
ก็งานเขา
อ๋อโอเค
ผู้หญิงคนอื่นเนี่ยอาจจะเสพติดการทาครีมก่อนนอนแต่คนนี้ติดทาสีถ้าไม่ได้ทาสีคือนอนไม่หลับนอนไม่ได้ประสบการณ์เนี่ยประมาณกี่ปีแล้วครับ
ทาสี ใช่ค่ะ 2 ปีค่ะ
2 ปีแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นการใช้ระยะเวลาที่น้อยมากแล้วคือผลงานเยอะตอนนี้เยอะมาก คือไม่ธรรมดาแค่2ปีตกใจป่ะแบบเฮ้ยเราทำแค่2ปีเองอะมันมีคนมาจ้างเราทำงานใหญ่ขนาดนี้เลย
ทีแรกไม่ได้แบบว่าไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เปิดเผยลงในเฟซอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยเราอยากสร้างเฟซนะ
อ๋อ
จะได้เอาผลงานเราลงก็คนเข้ามาเยอะมากตกใจเหมือนกันค่ะทีแรก
เป็นปากต่อปากคุยกันไปอย่างนี้ว่าเราแบบมีผลงานเยอะแค่2ปีอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปไกลมาก
ก้าวกระโดด
มีแฟนเพจใช่ไหมครับเพจมันมีแฟนเพจอยู่
อ่า
เรียกว่าเพจ
แฟนเพจ
Econ ค่ะไว้ลงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวแปะไว้ตรงนี้ปึ๊บเห็นไหม เดี๋ยว add ไปเลย
เห็นไหมคะ
add ไปเลย
Ekon Studio ค่ะจดเป็นบริษัทค่ะ
อ๋อจดเป็นบริษัทเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
Ekon Studio สามารถติดต่อเรื่องทำสีได้งานที่ถนัดที่สุดก็คืองานประเภทไหนครับ
งาน paint แล้วก็งานเรซินอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มีอะไรแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาเป็นช่างทำสี
เราอย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่เรารัก อย่าไปกลัวขอแค่เราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราจะมีแรงผลักดันอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดอยากจะทำอยู่อย่างนั้นทำในสิ่งที่รักนั่นแหละค่ะ
ใช่เราจะมาดูกันว่าคุณฝนเนี่ยมีทริคอะไรแนะนำสำหรับคนที่อยากจะทำสีเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันมีอะไรขั้นตอนแบบไหนบ้างซึ่งคุณฝนเนี่ยวันนี้จะเป็นเปิดคอร์ส ฟรีพิเศษง่ายไหมคุณฝนคิดว่าการลงสีเนี่ยวันนี้ที่จะสอนพวกผม
ง่าย
ง่ายมากใช่ไหม
ง่ายค่ะ
เดี๋ยวผมเอาของเล่นมา1ชิ้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันเป็นอะไร
ได้เลยค่ะ
ผมเอามาแล้วของผมมันเป็นหัวที่เป็นหัว Hot Toys อะ
ปวงใคร
โทนี่สตาร์ค
อ๋อนี่คือตัวอะไร
รู้จักไหมฮะ รู้จักโทนี่สตาร์คปะ
รู้จักค่ะ
รู้จักใครไม่รู้จักนี่ผมโกรธอาจจะต้องมีปัญหากันกลางรายการ
รู้จัก
ไหนไหน
พี่รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับเฮ้ยมึงไงวะ หาตัวเองถ้านับไซส์จริงๆเนี่ยก็น่าจะเท่าไกเวอร์ตัวนู้นแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นคนก็เลยตัวมันจะเล็กกว่าตรงหัวมันจะมีปัญหาเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วดูจากแผลน่าจะเป็นจากอะไรครับ
พี่เล่นซน
เออเราทำเองหรือเปล่า
เล่นซนทำหล่นเออ
เออไปโทษส่งโทษสีโทษการถลอกคืออะไร
เออ ไปโทษมงโทษแมวหรือเปล่าจะอ้างว่าเลี้ยงแมวอีก
จริงๆแล้ว ไม่ถ่ายให้
อ้าว
คือได้มันมาแล้วผมไม่ค่อยได้แบบว่าสนใจอะไรไง
นี่ไงเราก็ยอมรับแล้วว่าเราไม่สนใจ
ก็เลย จะคุยเรื่องหัวอีกนาน อยากรู้ว่าปรมาจารย์ทางด้านการลงสี paint ด้วยมือเนี่ยจะมีวิธีแก้ไขยังไงให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแค่นั้นเองมันเป็นยังไงบ้างครับคุณครู
ก็คือผู้กัน
พู่กันหาซื้อได้ง่ายๆเลยตามมีทุก
ที่นี่ค่ะ
อ๋อต้องที่นี่เท่านั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต่างจากพู่กันธรรมดายังไงฮะ
อันนี้มันจะอุ้มน้ำได้เยอะกว่า
คือเป็นพู่กันเฉพาะทางเลยพู่กันที่ซื้อตามท้องตลาดเนี่ยเป็นพู่กันที่ไว้วาดรูปวาดภาพ
อ่าใช่
ใช่
คือตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะอุ้มน้ำได้นานกว่าเหมาะสำหรับทำโมเดลมากกว่าที่จะเอาไปวาดรูป
ใช่ ก็จะมีหลายแบบนะคะพู่กันอันนี้พู่กัน dry brush ไว้ dry brush
เป็นแบบแต่ที่เหมาะกับหัวตัวนี้คือพู่กันแบบไหนครับ
layer ค่ะเล็กๆใช่แล้วค่ะ
เป็น layer จะเล็กมาก อันนี้เป็นสียี่ห้ออะไรนะครับ
ชีทาเดลค่ะ
ชีทาเดลนะครับ
สูตรอะคริลิก
สูตรอะคริลิกด้วย
ล้างออกยากมาก
เพราะฉะนั้นต้องมั่นใจอย่างเต็มที่
ใช่ค่ะ
สีที่ซื้อที่นี่ได้เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ฮะก็คือมาที่นี่ได้ครบทุกอย่างเลย
ครบทุกอย่าง
ใช่แล้ว
ไม่ต้องกลับบ้านอะไรอยู่ที่นี่เลย
ง่ายไหม
โอเคนั้นเดี๋ยวเราบรรเลงเลยแล้วกัน
บรรเลงเลย
บรรเลงเลยบรรเลงเลย ตอนนี้ก็เป็น แบบฉบับโทนี่ Final Product นะครับทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งเคราแล้วก็เส้นผมทั้งหมด ตอนนี้คือหล่อมาก paint เรียบร้อยเสร็จแล้วครับ ก็ถือว่า complete แล้วก็ผมชอบมาก คือคะแนนการที่ให้เกณฑ์ให้คะแนนผมเนี่ยให้100%เลยสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่มือนิ่งในการทาสีผมลองทาดูแล้วเมื่อกี้
อืม
รู้สึกแบบว่ามันยากมาก ตอนนี้เห็นว่าคุณฝนมีโปรเจกต์เล็กๆที่จะทำขึ้นด้วย
ก็คือคอร์สเรียนค่ะ
คอร์สเรียน
คอร์สเรียนอะไรครับ
เรียน paint ค่ะ
สอนเป็นคอร์สสอนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคอร์สสอน paint เป็นการสอนรวมนะครับ
ใช่
แบบว่ามีนักศึกษานั่งนักเรียนอย่างเงี้ยนั่งกันอยู่หลายๆคนอย่างเงี้ยก็สอนให้เราลงสีพร้อมกันของชนิดเดียวกันอะไรอย่างงี้
ใช่แล้ว
คุณก็จะได้มีประสบการณ์ที่มากขึ้นเกี่ยวกับการทำสีไปต่อยอดทำอาชีพได้ด้วยแบบคุณฝนนี่เองนะครับ
ใช่แล้ว
อยากให้ทุกคนลองติดตามนะครับในเพจ Ekon Studio ผมจะแปะตรงนี้นะครับที่มีแปะไว้ด้านหน้านี้แปะไว้
แปะไว้ตรงไหนนะ แล้วแปะไว้ตรงนี้ได้ไหม
ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ดีกว่าเอาไปตรงนี้แล้วกันหน้าคุณดีกว่า
หรือว่าตรงนี้ตรงนี้ อ่า เหนื่อยแล้วเหนื่อยหน่อยนะ
ใช่ได้ข่าวว่ามันมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรนะเป็นโปรเจกต์ไม่ใช่โปรเจกต์เล็กนะเป็นโปรเจกต์ยิ่งใหญ่เลยนะ
อนาคตข้างหน้าค่ะก็จะมีสถานที่ฟันดาบ
เขาเรียกเป็นกิจกรรม SCA
ใช่แล้วค่ะ
ที่เขาใส่ชุดเกราะใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีดาบให้แต่ไม่ใช่แบบว่าดาบจริงๆฟันกันตายอะไรอย่างเงี้ยนะ
คือต่างประเทศเนี่ยเขาจะเล่นกันแบบว่าเป็นฝั่งเลยสองฝั่งเงี้ยแล้วมาเจอกันเป็น war เป็นอย่างเงี้ยเลย
แต่คนที่เล่นส่วนใหญ่จะเก็บกดนะ
ทะเลาะกับเมีย
เออใครที่กลัวเมียแล้วก็ทะเลาะกันบ่อยๆก็มาลอง
ตี ใช่
เห็นว่าเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยถ้าทำขึ้นมาเนี่ยพอเสร็จแล้วอาจจะมีเช่าม้าด้วยอะไรด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คือเป็นจริงๆนี่เป็นจริงจังเลย
จริงเหรอ
เห็นว่าที่จะทำทุกอย่างเสร็จเนี่ยน่าจะสิ้นปีหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าถ้าสนใจถึงเวลาแล้วมาที่นี่ได้เลยสำหรับวันนี้เรารบกวนคุณฝนมากแล้ว
ใช่ค่ะ
พอแล้ววันนี้ให้คุณฝนพักผ่อนแล้วขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เราอย่ากลัวที่จะทำในสิ่งที่เรารัก อย่าไปกลัวขอแค่เราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเราจะมีแรงผลักดันอยากจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดอยากจะทำอยู่อย่างนั้น อืม